ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้าฝนจะตกมาอีกแล้ว Inte det, inte det. เข้าร้านนั้นออกร้านนี้นะทุกคน <laughs> ได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างเนอะ วันนี้เอารถออกมาใช้ รกไปหมด ชีสต่างๆ มีไหม ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
ไม่ค่อยได้ถ่ายข้างนอกเลยจ้ะวันนี้คนเยอะมากเนาะคนหาซื้อของเยอะมากแล้วก็ไม่สะดวกจ้ะทุกคนจ๋าขออภัยด้วยจ้ะ
ถ้าไม่ถ่ายข้างนอกก็ถ่ายข้างใน
ก็ให้แมทธิวเก็บเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวให้แมทธิวเก็บก่อน ยังไม่ได้ถอดรองเท้าเลย
ตัวนี้ดีกว่าทุกคน อู้ เป็นชีสคอนพาร์เมซาน อีหลีบอแม่ แม่จะทำอะไรให้กิน วางไว้ก่อน พาร์เมซาน
พาร์เมซานชีสเหรอ ไม่ใช่
ซื้อมาทำอะไร
ทำกับข้าวให้กินไง
ทำอะไร
ต้องกินยัง
พาสต้าเนื้อ อุ้ย หมูบด1 กิโลทุกคน เออน่ะ นี่มันเนี่ยแข็ง
วางนี่ก่อน ไอ้นี่วางไว้นี่ก่อน
น้ำปลา น้ำปลา วางไว้
สื่อยังไงดอกว่าได้ยังจักอย่าง
แตง หมูอะไร ว่านี่เป็นอะไรนะพลูมะ ว่าพลูมะ
คอหมูย่างจะทำให้กินอันนี้เป็นคอหมูย่างจำได้ไหมที่ชอบสั่ง
มันชื่อพลูมะ
มันชื่อพลูมะ
พลูมะ พลูหมา
อ้าวกล้วยแตก
นี่วะ ปูมันแข็ง นี่หอมปะ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
นี่หอมปะ
มันก็สีหอมตัวเนาะ
แต่ก็ที่หอมตัวเนาะ อู้แอปเปิ้ลซื้อได้เยอะปะ นี่ไม่ต้องนี่นี่จะบอกแค่สุดท้องเนี่ย
อะไร
สุดท้องไม่พูด
อ่ะเอาไปนั่นนะ
Ja, det var bara två grejer.
แม่จะเอาถุงออกเพราะว่ามัน เต็มไปหมดตรงเนี้ย เอาไป
เขาไม่ต้อง
ได้อันเก่าๆจ้ะทุกคนได้อันเก่าๆแหละจะมาดัดแปลงเอาจ้ะ
ได้อีกบ่
บอก ปลาแซลมอน
อุ้ย
แพงอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเอามาแค่โลเดียว
โอ้ได้หมูเยอะมากวันนี้ เป็นเนื้อหมู
แอปเปิ้ลองุ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็ กีวีด้วยอาทิตย์นี้ให้หนุ่มๆก็ชอบกิน จ้าทุกคน หนึ่งอาทิตย์ จ่ายตลาดหนึ่งครั้งจ้าทุกคน โอ้ย กินมะเขือเทศ ปลาแซลมอนดา วาง เขือเทศย่าง3 ชิ้นนะแต่แม่เอาแค่ชิ้นเดียว จริงๆต้องมีพาสลีย์ด้วยนะ
อืม
แต่ว่า มันไม่มีไงทุกคน ลืมซื้อไม่ใช่อะไรหรอก เอานี่อีกหนึ่ง ข้อยก็เฮ็ดมั่วเด้อจ้ะเนี่ยบ่แม่นหยังเด้เรื่องของเรื่องนี่มั่วเด้จ้ะ มั่วจ้ะ ขนมปังปิ้งจ้ะ ไปสัก2 ชิ้นก่อน จะวางไปไหนแล้วเอ๊ะ เมนูนี้ทำมั่วมากเลยทุกคน พาสต้าปลาแซลมอน ซอส พาเมซานชีสเนาะทุกคนก็ ทำครั้งแรกจ้ะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงให้แมทธิวชิมซอสอ่ะทุกคน วันนี้ไม่มีวิธีทำให้ดูนะ คือมั่วจริงๆอ่ะ ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวค่อยทำวันหน้าเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็กินไปบอกแล้ว
อ๋อ
<laughs> ลูกหอมอะไร
อืม มันก็เข้ากันอยู่
มันเข้ากันอยู่เหรอ เบิ่งส่งแล้วมันบ่แม่นน่ะนะ ข่อยก็เฮ็ดหาไปจ้ะทุกคน เป็นจั่งใด
มันอร่อยอยู่
Vad bra.
จริงเหรอ
Mm.
เอาซอสมาจิ้มอีกขนมปัง
อืมอร่อย
มันเป็นตาแซ่บ ต้องจิ้มเบิ้ง
อืม เข้ากันครับขนมปัง
ว่าไปไหมเนาะ โอเคอยู่นะ
Sådana va? Vad bra, eller hur?
ไม่ซอสอ่ะ ซอสมันโอเคอยู่
อร่อยมาก
Ja, jättebra va? Ja, vad bra.
อร่อยเหรอ
För parmesan den är rätt stark i smak och lukt.
คือกลิ่นมันแรงไงชีสอ่ะ
Den här var jättebra.
เราไม่เคยซื้อแบบมาทำอาหารเลยนะ เวลาไปข้างนอกเราก็ไม่อยากจะใส่มันเนาะเพราะว่ากลิ่นมันแรงเราไม่ค่อยชอบแต่วันนี้ลองดูไงว่าถ้าทำอาหารกับชีสอันเนี้ยมันจะโอเคไหม
Mm.
มันก็โอเค
If the wrong is only taste cheese.
ใช่
But this was very good. You nailed it, like they say.
จริงๆมันต้องมีไอ้นี่ด้วย ผักชีฝรั่ง
Det här blir lite kallare.
ใช่
Mm.
มันเข้ากันใช่ไหมยังไม่ได้ชิมเลยดูทุกคน ยังไม่ได้ชิมเลย
Mm.
ว่าไปแล้วมันก็แปลกใหม่ดีนะ เนาะ
อืม
แบบที่เราไม่เคยกินเนาะ เคยกินไหม
Ja,
ตอนไหนอะ
vi har ätit en gång innan. Men det var lite forskjellig.
Ja, jag var inte sån här riktigt. Det var inte med parmesan och sånt va?
จริงเหรอ
Mm.
แม่จูบอกเคยกินแล้ว อืม
Det var något annat också, jag hade bröd till, men jag kommer inte ihåg.
มันโอเคนะ
Ja, ja, det var jättegott.
ทุกคนมันโอเคกับเส้นด้วยนะ
อืม
ใช้ได้
ใช้ได้
เป็นไก่ก็ได้เนาะ
ใช่
เป็นไก่ Steke kylling og legge på lage sås. Men neste gang du må ha
Parsley.
พาสลีย์ด้วย
Chicken Alfredo heter det.
มันจะต้อง
Det heter Chicken Alfredo.
เหรอ เคยกินที่โรงเรียนเหรอ
Nej, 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 nej.
โรงเรียนไม่ได้ทำให้กินใช่ไหม
Chicken Alfredo มันแฟนซี
อ๋อ
Bara få på restaurang.
อ๋อ <laughs> อืม โอเคเลยทุกคนครั้งหน้าจะทำเป็นไก่
อืม
ลองดู
อืม
เนาะแล้วก็ปรับปรุงซอสนิดหน่อย
อืม
กินขนมหมดแล้วเหรอ ขนมอะนะที่แม่ทำอะนะ หมดแล้วเหรอ มันน้อยหรือว่ามันอร่อย
ทั้งสอง
ทั้งสองเหรอ
It was very good, Mama.
จริงเหรอ
Good, Mama. Yeah.
ป้าป๋าบอกว่าอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย
Yeah.
ต้องถามแมทธิวต้องถามแมทธิว
อร่อยทุกอย่าง อร่อยครับ อร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้โอเค
ครั้งที่แล้วทำไก่ ใส่พาสลีย์
ไม่ใช่ใส่ผักโขม ไม่ใส่ผักโขมนะที่ทำกับไก่อ่ะ
ไม่เอาไก่
Sista gång det var killing med speanat.
อืม Det var gott.
Ikke den som jeg lager.
Nej, men det var gott.
Det var gott. Det här var gott.
เพิ่นบอกว่าแซ่บจ้ะทุกคน แต่ว่าข่อยก็ว่ามันแซ่บจ้ะทุกคนเพราะว่าของข่อยปกติข่อยก็สิบ่มักปานใดนะ อันนี้คือกินเส้นหมดแล้วซอสอีหยังก็หมดแล้วพี่น้องข่อยก็ลองเฮ็ดหาไปจ้ะทุกคน หันละก็อาหารมื้อค่ำวันเสาร์จ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่จ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.